การติดตั้งระบบไฟฟ้าและระบบสื่อสารอื่นๆนั้นนะครับ ปัจจุบันช่องเดินสายก็จะมีการใช้รหัสสีและสีสัญลักษณ์ ที่ใช้ในการติดตั้งงานระบบที่แตกต่างกันครับ แล้วแต่ผู้ออกแบบหรือผู้ที่ติดตั้งนะครับ จะกำหนดขึ้นเพื่อให้การติดตั้งนั้นเป็นแนวทางเดียวกันครับ และจากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย ฉบับพุทธศักราช 2564 ในภาคผนวกดอเด็ก ก็ได้มีข้อแนะนำตารางรหัสสีและสีสัญลักษณ์ โดยอ้างอิงจากมาตรฐานกรมโยธาธิการและผังเมือง มยผ 4501-51 และได้มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ และมาตรฐานปัจจุบันไว้ดังนี้ครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัท ProWork Retail จำกัด ผู้สนับสนุนที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย ฉบับพุทธศักราช 2564 ในภาคผนวกดอเด็กนะครับ ก็ได้มีข้อแนะนำตารางรหัสสีและสีสัญลักษณ์ที่ใช้ในการติดตั้งงานระบบไว้ครับ โดยหมายเหตุข้อที่1นะครับ รหัสสีก็จะหมายถึงแถบสีที่ใช้ทำเครื่องหมายที่ช่องเดินสาย และฝากล่องไฟฟ้า หรือกล่องดึงสายเพื่อให้ทราบว่าช่องเดินสายนี้เป็นของงานระบบใดครับ และหมายเหตุข้อที่2นะครับ สีสัญลักษณ์ก็จะหมายถึงสีของตัวอักษรที่แสดงอยู่บนฝากล่องไฟฟ้า กล่องดึงสาย เพื่อให้ทราบว่ากล่องไฟฟ้าหรือกล่องดึงสายนี้เป็นกล่องของงานระบบใดครับ โดยหมายเหตุข้อที่4นะครับ การแสดงรหัสสีของช่องเดินสาย จะให้แสดงที่ตัวจับยึดของท่อร้อยสายครับสำหรับที่ฝากล่องไฟฟ้าและที่ฝากล่องดึงสายนะครับ จะต้องมีตัวอักษรตามสีสัญลักษณ์ แสดงกำกับไว้ด้วยครับ ช่องเดินสายของสายไฟฟ้ากำลังปกตินะครับ มาตรฐานก็จะไม่ได้กำหนดรหัสสีสำหรับแคลมหรืออุปกรณ์ที่ใช้ยึดหรือแขวนช่องเดินสายครับ และก็ไม่ได้กำหนดรหัสสีของฝากล่องนะครับ แต่จะกำหนดตัวอักษร N สีดำบนฝากล่องครับ สำหรับวงจรแสงสว่างของช่องเดินสายไฟฟ้ากำลังปกตินะครับ ก็จะกำหนดตัวอักษร LTG สีดำบนฝากล่องครับ และวงจรเต้ารับของช่องเดินสายไฟฟ้ากำลังปกตินะครับ ก็จะกำหนดตัวอักษร RCT สีดำบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายไฟฟ้าวงจรช่วยชีวิตนะครับ ก็จะกำหนดรหัสสีแดงสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับ สำหรับตัวอักษรนะครับ ก็จะกำหนดตัวอักษร LS สีดำบนฝากล่องครับ สำหรับวงจรแสงสว่างของวงจรช่วยชีวิตนะครับก็จะกำหนดตัวอักษร LTG สีดำบนฝากล่องครับและวงจรต้อนรับของวงจรช่วยชีวิตนะครับก็จะกำหนดตัวอักษร RCT สีดำบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายไฟฟ้าฉุกเฉินนะครับก็จะกำหนดรหัสสีเหลืองสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับสำหรับตัวอักษรนะครับก็จะกำหนดตัวอักษร E สีดำบนฝากล่องครับ สำหรับวงจรแสงสว่างของระบบไฟฟ้าฉุกเฉินนะครับก็จะกำหนดตัวอักษร LTG สีดำบนฝากล่องครับและวงจรต้อนรับของระบบไฟฟ้าฉุกเฉินนะครับก็จะกำหนดตัวอักษร RCT สีดำบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบแจ้งเตือนเพลิงไหม้นะครับก็จะกำหนดรหัสสีส้มสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร FA สีดำบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบเสียงและประกาศเรียกก็จะกำหนดรหัสสีขาวสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร PA สีดำบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบโทรทัศน์รวมนะครับก็จะกำหนดรหัสสีขาวสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร MATV สีดำนะครับบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบ BAS ระบบ BAS นะครับก็คือระบบ Building Automation System ก็คือระบบบริหารจัดการตึกและอาคารครับซึ่งเป็นเครือข่ายที่รวบรวมข้อมูลและระบบควบคุมต่างๆเข้าด้วยกันซึ่งสำหรับโครงการขนาดใหญ่นะครับจำเป็นที่จะต้องมีการดูแลควบคุมระบบที่มีประสิทธิภาพครับ ระบบ BAS นะครับก็จะกำหนดรหัสสีฟ้าสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร BAS สีดำบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบโทรทัศน์วงจรปิดนะครับก็จะกำหนดรหัสสีน้ำเงินสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร CCTV สีขาวบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบควบคุมประตูเข้าออกนะครับก็จะกำหนดรหัสสีน้ำเงินสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร ACC สีขาวบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบเรียกพยาบาลนะครับก็จะกำหนดรหัสสีน้ำเงินสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร NC สีขาวบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบนาฬิการวมนะครับก็จะกำหนดรหัสสีน้ำตาลสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร CL สีขาวบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบโสตทัศนูปกรณ์นะครับก็จะกำหนดรหัสสีน้ำตาลสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร AV สีขาวบนฝากล่องครับ ช่องเดินสายของสายสัญญาณระบบ ICT นะครับก็จะกำหนดรหัสสีดำสำหรับอุปกรณ์จับยึดช่องเดินสายและสีของฝากล่องครับและกำหนดตัวอักษร ICT สีขาวบนฝากล่องครับ สำหรับอุปกรณ์ยึดหรือแขวนช่องเดินสายไฟฟ้าและสายสัญญาณนะครับก็จะกำหนดรหัสสีเทาเข้มครับ ในกรณีที่กล่องดึงสายหรือ pull box นั้นนะครับมีสายของหลายระบบที่ดึงผ่านอยู่อนุญาตนะครับไม่ต้องทำรหัสสีและสีสัญลักษณ์ที่ฝากล่องครับ ส่วนรางเดินสายนะครับให้แสดงรหัสสีทุกระยะไม่เกิน3เมตรและห่างจากกล่องดึงสายหรืออุปกรณ์ไม่เกิน 0.9 เมตรครับโดยรหัสสีนะครับกว้างไม่น้อยกว่า 30 มิลลิเมตรและตัวอักษรตามสีสัญลักษณ์นะครับจะสูงไม่น้อยกว่า 20 มิลลิเมตรครับ การทำแผ่นเพลทตัวอักษรนะครับก็จะช่วยการทำสัญลักษณ์ที่ฝากล่องนั้นง่ายขึ้นครับ และสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัท ProWork Retail จำกัดที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง ProWork นะครับเช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้าท่อร้อยสาย สวิตช์ปลั๊กโคมไฟตกแต่งและอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมายเพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ProWork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.